เดี๋ยวเรามาลองใส่ ND กันดู แล้วเรามาดู speed ที่ได้นะครับ speed ที่ได้คือ หกสิบ วิแม่งโคตรนาน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel On The Lolh นะครับ วันนี้เคอรี่นะครับเพิ่งจะมาส่งพัสดุให้ผม ซึ่งของสิ่งนั้นมันเป็น ND filter นะครับ แบบ variable แบบแบบที่มันปรับได้นะครับ ก็คือตั้งแต่ สองถึงสี่ร้อย นะครับ ND ตัวนี้จะมี เก้า stop นะครับ ซึ่งถามว่าทำไมต้องใช้ ในส่วนของภาพนิ่งก็คงไม่ได้อะไรสักเท่าไหร่นะครับ คงไม่ได้จำเป็นสักเท่าไหร่ แต่สำหรับถ้าภาพนิ่งสำหรับการถ่าย landscape นะครับ สำหรับการที่ต้องลาก speed shutter ยาวๆ เพื่อที่จะเอา movement ไม่ว่าจะเป็นของหมอกหมอกของก้อนเมฆหรือไม่ก็เป็นของน้ำตกนะครับ เพื่อที่จะเปิด speed shutter ให้มันนานขึ้น มันก็จำเป็นต้องใช้นะครับ แต่ที่ผมซื้อมาเพื่องานวิดีโอนะครับ ซึ่งผมใช้ เลนส์ Panasonic Leica ยี่สิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ อยู่ ซึ่งล่าสุดผมไปถ่ายน้องนางแบบนะครับ ถ่ายวิดีโอใช้เลนส์ตัวนี้นะครับ เปิดที่ เอฟ หนึ่งจุดสี่ ช่วงที่แสงแสงเย็นนะ speed มันก็เกิน สี่พัน นะครับ ซึ่งมันทำให้วิดีโอมันไม่ค่อยมีmovement นะครับ มันจะเป็นแบบแข็งๆทื่อๆ คือผมอยากให้ speed มันอยู่ที่สมมติ frame rate สามสิบ speed ก็ต้องหกสิบ frame rate หกสิบ speed ก็ต้อง ร้อยยี่สิบ หรือ ร้อยยี่สิบห้า อย่างนี้นะครับ ซึ่งผมอยากล็อก speed ให้มันได้ประมาณ ร้อยยี่สิบห้า นะครับ ถ้าผมใช้ frame rate หกสิบ ในสภาพที่มันแสงเยอะๆนะ ผมก็เลยต้องซื้อ ND filter แบบ variable แบบปรับได้นะครับ ก็วันนี้ก็เลยว่าจะไปลองกันที่น้ำตกธารงามนะครับ แต่ซึ่งบรรยากาศมันก็ครึ้มๆ ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีผลไหม เพราะว่าถ้าแสงเยอะมันก็ต้อง speed เยอะ ถ้าแสงน้อย ND อาจจะไม่จำเป็นก็ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับพอดีได้มากันแล้ว มากับน้องต๋องนะครับ ขับแซดน้อยร้อยซาวห้า ตอนแรกน้องจะตั้งชื่อช่องว่าแซดน้อยร้อยซาวห้า แต่ทีนี้ว่าช่องของน้องนั้นทำเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์นะครับ มีรีวิว มีท่องเที่ยว ทีนี้น้องก็เลย ถ้าเผื่อบางทีเปลี่ยนรถ น้องก็เลยตั้งชื่อช่องว่าต๋องตะลอนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องของน้องด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางขึ้นไปยังน้ำตกธารงามนะครับ ซึ่งจะใช้เส้นทางเดียวกันกับภูฝอยลมนะ ตอนนี้ฝนก็ตกไปแล้ว หยุดไปแล้ว ซึ่งเรามากันนี้ก็คือไม่เปียกนะครับ แต่ถนนนั้นคือลื่น ตอนนี้ก็อีกไม่กี่โลก็จะถึงละ ระยะทางจากบ้านนะครับผม set zero มาตอนนี้วิ่งมา สามสิบห้า กิโลพอดี ก็น่าจะราวๆ สามสิบแปด กิโลมั้งถ้าถึงธารงามนะ คือระยะทางจากบ้านผมนะ มาที่ธารงาม เส้นทางก็เขียวขจีนะครับ ยิ่งฝนตกใหม่ๆนี่ก็บรรยากาศดีอากาศดีกันเลยทีเดียว ND filter ตัวนี้นะครับ ผมสั่งมาในราคาตัวละร้อยกว่าบาทนะครับ ซึ่งขนาดมิลลิเมตรนี่ก็ตามหน้าเลนส์หรือตามฝาปิดเลนส์บอกนะครับว่ากี่มิลกี่มิล ผมเอามาใส่เลนส์ตัว ยี่สิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ เลนส์ kit พานา สิบสอง สามสอง อีกหนึ่งตัว สั่งมาสองตัวราคารวมส่งประมาณเกือบเกือบสามร้อยบาท ก็เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันนะครับ ซึ่งผมก็อยากรู้ได้แหละว่าน้ำตกมันมีน้ำหรือเปล่านะ น้ำตกธารงาม วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับ วันที่สิบเอ็ดสิงหาก่อนวันแม่หนึ่งวัน มีเจ้าหน้าที่อยู่ นึกว่าจะไม่มีนักท่องเที่ยวซะละ แต่ก็มีพ่อค้าแม่ค้าอยู่นะ ช่วงนี้ก็มีพายุเข้านะ
โอเค ตอนนี้ก็เดินมาถึงทางลง น้ำตกธารงามแล้วนะครับ ตอนนี้มากับน้องต๋องนะครับ ต๋องตะลอน
สวัสดีครับ น้องตลอนครับ ฝาก channel ด้วยนะครับผม
จัดไป บรรยากาศตอนนี้ก็คือหลังฝนตกนะครับ ก็จะเขียวๆแบบนี้ เดินต่อกันครับ
มันขึ้นทางนี้วะพี่
อีวนอยู่ ใช่ เวลาไม่พอหรอก เสียดายวันนี้วันที่เรามานะครับ น้ำค่อนข้างมีน้อยนะ ว่าจะมาลองเจ้า ND filter ตัวนี้สักหน่อย สองถึงสี่ร้อย ดูค่า ไอ เอส โอ นะครับ สองร้อย เอฟ สิบหก จะใช้โหมด A ให้มันคำนวณค่าแสงให้นะ มันจะได้ที่ speed นะ ที่สี่นะ ซึ่งมันจะลาก speed น้ำได้ไม่นานเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาลองใส่ ND กันดู สงสัยต้องไปหาน้ำตกที่มันอลังๆกว่านี้ อ่าใส่ ND เข้าไปแล้วก็มันจะมี จุดวัดตรงนี้นะ อันนี้คือ min คือน้อยนะ แล้วก็ max เราลองมาดู speed ที่ได้นะครับ speed ที่ได้คือหกสิบวิแม่งโคตรนาน มันจะต้มน้ำเลยเนี่ยหกสิบวินี่ เอานิดนึงนิดนึง หมุนมาสักหน่อยสองวิครึ่ง สิบสามวิ คือมันปรับได้นะเก้า stop แต่ว่ามือเราไม่นิ่งใช้ขาตั้งก็จริง ปิดกันสั่นกันกันสั่นปิดยังไงวะ stabilizer ป๊าบเข้าไป ปิดมันซะ แต่ปิดเฉพาะโหมดภาพนิ่งนะ แต่วิดีโอก็ standard อยู่ โอเคได้สิบสามวิมาถ่ายกัน น้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เลย ถ่ายไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เดี๋ยววันหน้าไปหาน้ำตกที่ใหม่ดีกว่า
ด้วยสภาพแสงที่มันน้อยนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ test เรื่องวิดีโอนะครับ ที่ใช้เลนส์ Panaleka ยี่สิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมมาพูดถึงรายละเอียดเรื่องวิดีโอกับการใช้ ND filter ตัวนี้กันนะครับ วันนี้ก็ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ